นะครับ วันนี้ก็จะมาตี้บ้านตั้มในนะครับ เป๋นหมู่บ้านต้นแบบของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นทางเข้าของหมู่บ้านตั้มในนะ เฮาจะใจ๊แนวคิดในเรื่องของก๋านใจ๊ก๋านเลี้ยงผึ้งเพื่อป้องกั๋น PM 2.5 นะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นจุดในก๋านตี้เตรียมอุปกรณ์ในส่วนของก๋านจุฬาไฟป่ามานะครับเนาะ นี่ก็เป๋นอุปกรณ์ตี้ทางบ้านตั้มในเปิ้นเตรียมไว้นะครับเนาะ นะครับ อันนี้เป๋นอุปกรณ์นะครับ ช่วงนี้ไฟป่าก็นักนะครับเนาะ นะครับ อันนี้จะเป๋นจุดตี้เปิ้นก๋างเต็นท์เฝ้าระวังของกลุ่มของป้อแม่ปี้น้องตี้บ้านตั้มในนะครับ อันนี้เป๋นพื้นที่นะครับ ในหมู่บ้านนะครับ หลังจากปี๋แล้ว เดี๋ยวเฮามาเตรียมแหมรอบนึ่งก่อนนะครับเนาะ เอาตังไหนก่อนบ่ ตังไหนก่อน อันนี้โกนตาลนะครับเนาะ มันมาตอมนี่พ่องก่อนดิ มาอยู่ละ เอาดอกไม้เดี๋ยวเฮา นะครับ
ส่งมาทาตึงนอกตึงในนะ
อ๋อ เดี๋ยวเฮาเปิดใหม่
เพิ่ง
อ๋อ อันนี้ทำความสะอาด อ๋อ โอเคละ เดี๋ยวทำความสะอาดฝานะครับ ฝาหมดเลย ฝาหมดก่อน เออ นะครับ วันนี้มาทำความสะอาดฝานะครับ ตัดฝานะครับ แล้ววันนี้ เปิดแก๊ส หล่น เอานี่วางไว้นี่ก็ได้ครับ เอานี่มาหงายไปเลย เอาหงายตัวนี้ครับ เออ เอานั่นมา ฝาหงายจิ เออ เป่าเลย เผากัน กดเลย นะครับ พอแล้ว เดี๋ยวตั๋วนั้น เอาตั๋วก้อนนั้นขีด ขีดเฉียงๆ เหมือนทะแล้วนะครับเนาะ
นี่
ครับ ขีดถึงกำนึ่ง ปี๋นี้ผึ้งมันจะเข้าจ้าน้อยเนาะ ไฟก่ำลังจะเริ่มมา
ครับ
นะครับเนาะ นะครับ ขีดเป๋นเส้น เป๋นเส้นไปนะครับ เดี๋ยวเปิดแก๊สแถมกำนึ่ง ล้นต๋ามนั่น เปิดแก๊ส
เดี๋ยวนี่ครับ
อ๋อ ได้ ได้นะครับ เนาะ ตังไหนนะครับ นะครับ หลังจากใส่เฟอโรโมน เฮาปิดนี่เลย ปิดหื้อมันอยู่ทรงเดียวกั๋นเนี่ย เอา กดลงแน่นๆ ยกขึ้นเลยครับ ไว้นี่ก่อนนะครับ อันนี้จัดนะครับเนาะ ได้
เปลี่ยนหูใหม่เนาะ
ได้เปลี่ยนแนวใหม่นะครับเนาะ เปลี่ยนทิศพอละ เออ เดี๋ยวตอนนี้พอละ เดี๋ยวนี่กะ ขูดขูดนี่ก่อนกะ นั่นไง เอานี่ขูดขูดนี่ก่อนแล้วกะเป่า นั่นไง นะครับ เดี๋ยวเอาไข่ล่อผึ้ง เจ็ดเจ็ดตัดปากมาหั้นเนาะ เจ็ดตัดปากหั้น แล้วเดี๋ยวเอานั่น
นี่เป็นมันหมดเลย
อ๋อ นะ เอานี่เป่ามันเนี่ย ใจ๊แก๊สเป่าหูเลยครับ ได้ละ เรียบร้อย ฮู้จัก PM 2.5 ก่อ ออกข่าวได้ดูก่อ
เอ๊ะ
ตี้เป๋นฝุ่นนะ ตี้เป๋นควันนะ
อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็ต๋อนนี้เปิ้นใจ๊โก๋นผึ้ง มีหมุยก่อ ออกได้ก่อ เออ นะครับเนาะ ตัดไหนนี่เนาะ
เยอะไม่เห็นแล้ว วันนั้นที่นี่ตะปุ๊บ
อ๋อ เอามาตากะ เอา เดี๋ยวทำความสะอาดภายในก่อนครับ อันนี้ขั้นตอนนะครับ การเตรียมโก๋นผึ้งนะครับเนาะ ลด PM 2.5 นะครับ นี่นะครับ ไปวางในป่า เฮาก็จะได้ใจ๊โก๋นผึ้งกะ ตรงนี้ไฟก็บ่มีเนาะ ถ้าไหม้โก๋นหื้อก็แล้วเลยเนาะ เออ มันก็เทคนิค เทคนิค มันมีเทคนิค เป่า เป่าอย่างเดิมเลย เปิดแก๊สก่อน มันมีมดอยู่ในหั้นนั่น เป่าหื้อมันโคตรค่อยเลย โคตรทำกำนึ่ง ค่อยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นนะครับ ก๋านเตรียมโก๋นผึ้ง อันนี้เป๋นใบไอ้ต้นตาลนะครับนี่ นะ ไว้จุดเสี่ยงตี้โอกาสเกิดไฟป่า ก๋านเผาไหม้อย่างนะครับเนาะ เฮามาตั้งไว้ อันนั้น อันนี้ฝา เผาก่อน นี่เผามดนี่ตวย มดนี่ฮะ ไล่มดข้างๆ หื้อหมดเลย เอาเลยฮะ ตะกี้นั่นน่ะ เอาตี้นั่นก็ขูดกั๋นนะครับ อันนี้เฮาก็จะเตรียมขีดฝา เป๋นแนวเฉียงนะ เป๋นแนวเฉียงนะครับเนาะ แนวเฉียง ระวัง ระวังนั่นนะ ตะปู นะ ร้อนนะครับ เป่า รอบนี้เฮาใส่เร็วเนาะ เฮาเตรียมตั๋วเร็วอยู่แท้แล้ว เฮาหลังแล้วเนาะ ตี้เฮามาเตรียมเนาะ มันก็
ครับ
รอบนี้มันแน่อาจจะเข้าอยู่ ดอกลำไยบ่หันบานเด้อวะ ถ้าแล้วที่ผมมาคือดอกลำไยบานแล้วเนาะ
มันน้ำ
อ๋อ
เจอแต่กับน้ำ
ครับ
มา
เอาฟีโรโมนราดเลยครับ ราดหน้อยหนึ่ง เออ หัวออกก้า เออ พอละ เออ นั่นแหละ พอละ ได้ละ อ่ะ แล้วก็ราดฝาเหียนะครับ ราดฝาเหีย ตะกี้เป่าล่ะ
ครับ
เอา พอละ เอา วางเลย มันได้กินนะครับเนาะ นี่ เรียบร้อยนะครับ ครับ บ่ไหม้เนาะ นะครับ อันนี้เป็นหญ้าดอกขาวนะครับเนาะ อันนี้เป็นรอบพื้นที่ของลักษณะของบ้านตั้มใน จะอยู่ติดกับดอยนะครับเนาะ ต้องช่วยกันดูแล เรื่องไฟปงไฟป่านะครับเนาะ